ใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะ อ่า ยับจันจ้อเข้ามาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า คักอีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถอยหลังได้บ่
ถอยหลัง <laughs> นับถอยหลัง <laughs> เออนับถอยบ่ได้นับไปหน้าแล้วบัดนี้เนาะ
ถอยหลังแล้ว
เออพี่น้องเอ้ย เอ่อตัวลูกติ่งก็พอดีเลยเนาะ อ่า
เหลือลูกหนึ่ง
เดี๋ยวลูกหนึ่ง <laughs> ใครอยู่ดูลูกหนึ่งยันตัวพ่อที่เนาะ <laughs>
จะเพิ่มอีก
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย ลูกติ่งตัวนี้ก็ <laughs> บ่ได้ทาสีเข้าไปเนาะ อืม อ่า อ่าพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันอยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซาน ของทางน้องเตี้ยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย เนาะมื้อนี้ก็ เดินทางมาคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าทางน้องเตี้ยเพิ่นคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าช่วงนี้ก็คันว่ามาแต่เวียงแต่เว้นนี่ก็คือสิบ่ได้พาเพิ่นมา คันว่าพาเพิ่นมาก็ต้องค่ำไม่ดีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ่าเพิ่นเข้าหาโมงเรียนพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ามื้อมื้อนี้ก็ถือให้อยู่ในกินพี่น้องเอ้ย เนาะทางสร้างเพิ่นกำลังมาโบกเนาะ อ่าโธ่ไวอีดีรอบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ อ่าโอ้ ใส่ฮาวใส่หยังเรียบร้อยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีเด้อ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะ อ่า ยับจันจ้อเข้ามาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า คักอีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถอยหลังได้บ่
ถอยหลัง <laughs> นับถอยหลัง <laughs> เออนับถอยบ่ได้นับไปหน้าแล้วบัดนี้เนาะ
ถอยหลังแล้ว
เออพี่น้องเอ้ย เอ่อตัวลูกติ่งก็พอดีเลยเนาะ อ่า
เหลือลูกหนึ่ง
เดี๋ยวลูกหนึ่ง <laughs> ใครอยู่ดูลูกหนึ่งยันตัวพ่อที่เนาะ <laughs>
จะเพิ่มอีก
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย ลูกติ่งตัวนี้ก็ <laughs> บ่ได้ทาสีเข้าไปเนาะ อืม อ่า สีนี่จักปองไอ้
มันได้ครับอันนี้แหละ
ปองหนึ่ง
ปองหนึ่ง
ปองหนึ่งมันสิบ่สิพออยู่บ่ล่ะ
ตัวบ้านเขาเนี่ยไม่หมดหรือเอาแบบเดียวกัน
มาสีอันเดียวกันเลยแหละอ้าย
เดียวแล้ว เดียว
เจแดกเลย
สองแล้วนี่พอ
สองเลยเนาะ
โดย
มันแบบแบบแบบว่าสีแบบที่ว่าว่าแสนซื้อมาทาเฮือนแม่อุตสานะ
แม่นแบบนั้น
ที่เจแดกก็ได้
สองป๋องเนาะจังสิพอ มันจังแบบว่าคันเราทาบางหลายมันก็บ่งามเนาะ
มันเพราะว่าตัวนั้นเป็นสีน้ำมันเนี่ยมันเคลือบเขาเลย
แบบว่าเออ เออมันเคลือบเข้าเลย เราทามันก็งามไปเลยซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เดี๋ยวพุ่นแหละเดี๋ยวติดบานแล้วพุ่นเด้อเด้อว่าแสนสิซื้อมาให้เด้อ
โดย
ติดบานแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าติดบานนี่มื้อมื้อใดนี่
มาแล้ว
มื้อแลงเลยแม่นบ่เพราะว่านี่ก็แล้วแล้วเด้นี่เนาะซ้ำว่าแล้วแล้วนี่เนาะ
แม่นที่เพิ่นเทเพิ่นเทกันเลย
<laughs> แล้วแต่นี้ก็แม่นต่อเลย อ่า ยามจันจ้อเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม คุยกับทางสร้างรถเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี่เรื่อง อ่าเพิ่มเติมอ่าติดบงติดบานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอ้ายเพิ่นว่า อ่าตัวรายการที่ว่าเราคุยกันชุดก่อนน่ะแม่น อ่าเข้าฝา อ่าเฮ็ดไม้พนักคันไดเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยอยู่ใน สองหมื่นห้าพัน เนาะ บัดนี้บวก ติดบาน ติดบานทาสี อ่าพอดีเป็นสามหมื่นทางเอ้ยเพิ่นเพิ่มอีกห้าพันบาทเนาะ <laughs> เพิ่มอีกห้าพันบาทพอดีเป็นสามหมื่นบาทนี้ <laughs> เพิ่นได้พี่น้องเนาะทางเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเรียบร้อยเพิ่นแหละเนาะเราก็สิได้จ่ายเงินจ่ายคำเพิ่น เดี๋ยวเฮ็ดเรียบร้อยซะก่อนเนาะ มีแต่ว่าเดี๋ยวมื้อใหม่บ่แซ่นซื้อสีมาให้เพิ่นเพราะว่ามื้อนี้ก็อาจจะเป็นมื้ออื่นเพราะว่ามื้อนี้ก็ ยังกุมมื้ออยู่ดอกเนาะ
โดย
อ่าซื้อ เพราะว่าถ้าเราซื้อมาก็ต้องได้ทาโลดซี้นะมันจั่งบ่ต้องเอาไว้โดนเนาะ
แม่น
เออเพราะว่าเราบ่มีคนอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่มีคนอยู่คนหยังแล้วก็เราซื้อมาก็ให้เพิ่น ทาใส่โลด เพิ่นน้องแม่น้องเตี้ยเพิ่นบ่ได้ออกมาบ่มื้อนี้
บ่บ่มามา
แม่ตู้ ยังบ่เห็นมาเนาะ เออ เอาเทเราเราตั้งไว้ซี้แล้วว่าเราเทก็เทอมเลยนี่เนาะ
แม่น
มันก็แน่นเลย โอ้พี่น้องเอ้ย ไม้ก็พอดีเลยแม่นบ่อ้าย
นี่
เออเก็บนิดเก็บน้อยบ่ <laughs> เออนี่บ่ส่ำนี้บ่บัดนี้
นี่เนื้อนี่แหละ ตัวมันงามๆนี่แหละ
เออพอดีแล้วส่ำนี้น่ะเนาะเออคันว่าบ่เหลือจักดีเลยก็ห่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ มันสิกลายเป็นบ่พอเด้บัดนี้เนาะ <laughs> ไปกินข้าวแล้วบ่นี่
ยัง
ยังเนาะอ่ะว่าแสนซื้อแนวกินมาอยู่
เออขอบใจขอบใจ
เออโดยซื้อซี้นจ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโถ่สองคนคือเก่ามื้อนี้ก็เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยมื้อเช้าเมื่อวานนี้พาน้องเตี้ยเพิ่น อ่ามาเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนแลงเมื่อวานนี่ลอยมาอีกแล้วตอนแลงวานนี่ก็ <laughs> <laughs> ทั้งช่างเมื่อแล้วก็ลอยมาอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> มีสองรอบเนาะ <laughs> เออโต นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเรื่องเรือนชานของทางน้องเตี้ยก็ เฮ็ดในส่วนนี้แล้วแล้วเนาะบ่ว่าสิเป็นข้าวบุงข้าวบานทาชมทาสีเรียบร้อยเม็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เรื่องต่อเติมนั้นต่อไปนี่ก็ อันนี้ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิมีงบต่ออีกบ่หรือว่าจั่งใดก็ต้องรอลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย อ่าว่าเรื่องอันเทพวกเทพื้นซี้หั้นนะเราก็ยัง อ่าบ่ทันได้มีงบตัวนี้เนาะแม่นเสร็จตัวนี้แล้วแหละ แล้วภายในตัวเรือนน่ะแม่น แม่นเรายังบ่ทันได้มีงบต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือว่าเม็ดเสร็จแล้วแต่ตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีก็จั่งดำเนินการถ้าบ่มีก็ถือว่าอยู่ได้แล้วส่ำนี้ก็เนาะโอเคแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเผื่อเพิ่นมาอยู่มาเช่าก็โอ้ต่อเติมไปในอนาคตก็คือว่าอยากเกาะต่อเติมอยากได้กว้างได้ใหญ่ก็ ก่อต่อเติมไปบัดนี้เนาะ อ่าถือว่าแล้วส่ำนี้แล้วก็โอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดแล้วนี่เนาะ <laughs> เอ้ยกว้างคักพี่น้องเอ้ยเรือนเพิ่นนี่ก็ ไม้เซล่าเรายังเหลือ สองบ่
เจ็ดแผ่น
เหลือเจ็ดแผ่นบ่
บ่แม่นเด้ออันนั้นนะห้าแผ่นนี่แหละ
อ๋อ เอาห้าแผ่นบ่
ห้าแผ่นหกแผ่นห้าแผ่น
เออ
บ่แม่นเด้อเนาะ
อันนี้เราบ่ได้อันบ่อ้าย
เก้าแผ่น
พื้นเพิ่นเพิ่นพื้นเราบ่ได้อัดบ่อัดบ่
ยัดอยู่ตัวนั้น
อัดอัดอัดได้เนาะ เออแต่ว่าคันว่าเราอัดเบิดเลยนี่ได้จ้ะอ้าย
หือ
เราคันว่าเราอัดเบิดเลยมันสิบ่นั่นเนาะ คันอัดก็ต้องอัดแต่หน้านี่เนาะ
อัดตัวบอลพุทมัน
อันนี้เวลาเราสิปัดกวาดมันสิยากเนาะ
แม่น
มันสิกลายเป็นแบบว่าเก็บขี้ฝุ่นขี้เฟือยไว้เด้เนาะ เอออัดอัดแต่หม้อง
อัดแต่ตัวนั้น
หม้องหม้องเราเราเราก้าวลงมานี่เนาะ เออ ถ้าว่าเราอัดเบิดมันสิกวาดยากพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็สิมาค้างไว้อั่น <laughs> ขี้ฝุ่นมันก็สิมาค้างไว้หม้องเราอัดพื้นไว้แต่ว่าเคยมีอยู่บ่คนอัดแบบนี้ก็ บ่มีบ่
คันเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดเบิดเป็นตู้เลยเนาะ
อ๋อ
เฮ็ดลักษณะแบบอัดเป็นตู้เลย
โอ้โดยโดยบ่เป็นหยังอัดแต่ตัวนี้ก็ได้นี่หม้องเราก้าวขึ้นนี่นะมันพอมันบ่โล่งโจ้งแหน่ <laughs> เพราะว่ามันต้องได้อัดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าหม้องหม้องเราก้าวลงมาน่ะอันนี้ทำปล่อยไว้ซื่อเลยอันนี้ อ๋อทาสีเข้าไปนี่ฮ้วยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นน้องหมู่ก็ทาคือกันบ่
ทา
ทาคือกันเนาะ อ่า ทาคือกันน่ะเห็นรอยสีอยู่พี่น้องเอ้ย
ทาจืดเลย สีมันจืดไว้
<laughs> มันจืดไวเนาะ
เลย
เออ บ่มันก็ขึ้นอยู่กับสีคือกันอ้ายเอ้ยเนาะ
เคลือบมันเลยเนาะ
เออ
ตัวเข้มตัวอ่อน
อืมมันก็ขึ้นอยู่กับสีแบบว่าเกรดสีเนาะ
เนี่ย
อ่าเพราะว่าตอนเราไปซื้อสีมันมีเกรดเดะ มันมีเกรดแล้วก็มีลายและคุ้มราคาอีกบาดนี้
ตัวแก่กับตัวอ่อนตัวสีจางตัวสีเข้ม
อา อา อันคือรุ่นที่ว่าบ่แสนซื้อมาทาเฮือนแม่อุษาน่ะ เออห่วยมันเติมเรื่องอยู่ตัวนี้ <laughs> ได้หลายปีอยู่
เข้มแน่มันก็ขึ้นไว้
เออต้องเอาสีเข้มหน่อยนึงเนาะ แต่ว่ามันแพงไปหน่อยเนาะจักสิได้เดี๋ยวบ่บ่ปอง หนึ่งพันหกร้อย นี่ บ่ได้ซื้อแต่โดนเลย <laughs> ปอง หนึ่งพันหกร้อย บ่ได้หาปองหนึงอ่ะ สีแต่นั้นน่ะ เดี๋ยวว่าสิซื้อมามื้ออื่นก่อน เดี๋ยวมื้อนี้ทางช่างมันก็ยังยัง อ่าเฮ็ดนี่แล้วแล้วก็เพิ่นสิติดบานติดหยังก่อนก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโต คักแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยสะออนเฮือนน้องเตี้ยเพิ่นงามอีดีดอเนาะ <laughs> อ่าขึ้นง่ายสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดพี่ก็เนี่ยหม้องหม้องนี้เพิ่นสิเอาเป็นอัดไว้อยู่พี่น้องเนาะทางพื้นมันนี่ อัดเพราะว่ามันแบบว่าเฮาหม้องนี้มันเป็นบัดเสียวแน่นะ <laughs> อย่าสรุปลงมานี่ <laughs> อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ย อ่า ประตูนี่เฮ็ดประตูบ่เนาะแต่ว่าต้องให้ช่างเฮ็ดประตูให้เลยบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายครับว่าเฮาเฮ็ดประตูนี่ไม้พอบ่อ้าย
อย่างที่พ่อเนี่ย
ฮะพอบ่ เฮ็ดประตูปิดเปิดไว้เลยสินะ หรือว่าเฮาบ่พาเฮ็ดมันต้องมันต้องมีอยู่แล้วประตูเนาะ
โตก็ยังอยู่แล้วไม่ หลายอัน
ว่ามันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ มีแต่เพิ่มบานสองบานพับพี่น้องเอ้ย สองบานพับแล้วก็ให้ประตูให้เพิ่นเด้อ มันจังแบบว่าเฮาไปหันไปนี่เฮาก็ปิดไว้ซี้นะมันจังบ่มี เป็นพวกสัตว์มาขึ้นมาเทิงเรือนซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้องกันไว้ เฮ็ดเพื่อเฮ็ดประตูได้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดประตูปิดเปิดนะ อ่าโอ้ขึ้นมาเทิงเรือนแฮ่งงามพี่น้องเอ้ยบัดเฮาแล้วแล้วนี่ก็ปัดกวาดหรือว่าอนามัย มันก็ถือว่างามกว้างขวางบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่เนาะหม้องนี้ก็ถือว่าสามารถ เก็บสิ่งเก็บของไว้ได้เลยพี่น้องเอ้ยหม้องนี้ ภายในในเรือนเพิ่นนี่เนาะ อ่าคักแล้วพี่น้องเอ้ย บานน่ะก็ทางบ่แสนเอามาแล้วเมื่อวานนี่ สองบาน หนักขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย บานอันนี้ <laughs> มันเป็นสองหน้าเด้มันหนาพี่น้องมันหนักเติบเนาะ แล้วก็บานเดียวอีกต่างหาก บ่ได้เรียมื้อวัน อาทิตย์วันเสาร์เนาะเดี๋ยวสิพาน้องเตี้ยเพิ่นมา ปัดกวาดหรือว่าอนามัยพี่น้องเนาะคาดว่าบ่เกิน อ่ามื้อนี้วันหยังก็มื้อนี้ วันหยังก็มื้อนี้วันวันวันคานบ่วันคานเนาะ อ่าวันคานพี่น้องเนาะ อ่าครับสีนั้นบ่แซงก็ซื้อมาได้สั่ง ได้ได้ทาอยู่บ่สั่ง สีปองอะนะ
ถ้าเก็บมันนั่นน่ะมันน่ะมันสิคือกันอยู่บ่กับฝามันน่ะ
มันบ่อยากคือกันบ่
บ่คือนะตำ
ใกล้เคียงแหละว่าอ้าย
ใกล้เคียงอยู่
มันสิบ่ใกล้เคียงบ่บ่เฮาเฮาทาแต่ขอบมันซื่อบ่แม่นบ่
แม่นถ้าแต่
เก็บขอบลองทาเบิ่งได้บ่เฮาทาตัวอย่างเบิ่งก่อนก็ได้นี่
ถ้าแต่แคบมันตัวมัน
อา
ซื่อๆนะ
มันหายากแบบว่าเราสิเอาเข้ากันเลยอะนะ
บอกกันไปซื้อสีอันสีกระเบื้องนั่นเขากันอยู่
<laughs> เออ
ตัวเป็นสีน้ำนะ
เออมีอยู่สีกระเบื้องน่ะ
แม่นเพราะว่าเอาสีกระเบื้องตัวแดงเข้มอยู่
โอ้
เดียวกันโลด
อืมมันสิเป็นอันเดียวกันเลยแม่นบ่ อืม อันนี้มันเป็นสีทาไม้แม่นบ่คือสีทาหยังบ่
น้ำมัน
สีน้ำมันเนาะ เออ
หมาป๋องใหญ่นะน้อย ผมต้องแก้ที่เขาก็หรือ
<laughs>
นั่นน่ะ แต่สีลบทางเขาสีท่าสีลบมาเนี่ย
เออ อืม พี่น้องเนาะมันก็มีอยู่มื้อนั้นก็แต่ว่าหากแค่ว่ามันบ่คือกันหากมีอยู่นะ
นี่
ตัวทากระเบื้องน่ะ
แต่สีท่าลบน่ะบอกเขาน่ะ
อืม
มันสิคือกันโลดนะนี่น่ะ
มันก็ แต่ว่าอ้ายลองทาเบิ่งน่ะบ่ ทา
ถ้ามันก็มันก็ มันคนละแนวโลดต่างกันน้ำมันกับอันนี้นะ
บ่ มันบ่เข้ากันบ่
มันก็สิต่างๆกันอยู่สีมันบ่เข้มแบบนี้นะมันบ่เป็นแนวนี้
อื ม มันสิมันสิแดงกว่าบ่
มันนี่ออกแดงๆกว่าจังหน่อย
อ๋อ
เพิ่นให้ไปเปลี่ยนได้อยู่บ่
เปลี่ยนบ่
แม่น
จั่งหวะเรายังบ่ได้แกะแม่นบ่
บ่
อา บ่ซื้ออยู่ร้านนี่นะ ร้านนี่หม้องค้อยหม้องนูนนี่
จะเอาเศษกระเบื้องนี่ไปให้เขาหน่อย
อืม
ไปนี่ มันเป็นตัวมันกระเบื้องมันอันเดียวกันกับตัวสีกระเบื้องนะ ตัวเขาทากระเบื้องทาลบมัน
อืมเนาะ
ของน้อยนะของน้อยๆ
บ่แล้วซะฉันฉันก็เดี๋ยวเข้าไปร้านสีมื้อ ถ้าถ้าเอามาพร้อมกันกับอันสีสีเราสิย้อมไม้ก็ได้
เปลี่ยน
เนาะ ถ้าเอามาบัดเดียวกันก็ได้อ่า บ่ได้เนาะ
เอากระดาษมานำด้วยสักหาแผ่นนะ
กระดาษทรายเนาะ
หน่อย
กระดาษ
เอาตัวอันเรียบบ่
เรียบเลยแม่นบ่
บ่เรียกก็ได้
บ่บ่ตัวเรียบแล้วมันมันจะมันขัดเลย
พอมัน อันนี้มันนั่นอยู่
เราต้องเช็ดๆๆ
มันช้าๆนะ
ถ้ามันนั่นมันเป็นคนลาย
อ่า ให้มันกัดหน่อยหนึ่งเนาะ
เอา
เอาเอาสลับกันก็ได้เนาะ หรือว่าเอาแต่แบบเดียวบ่
แบบนี้เอาแบบชี้ซ่าๆเนี่ยนะ
แบบเดียวก็ได้
อืม บ่ได้เรียกมื้อมื้อเข้าร้านสีแล้วก็สิให้เพิ่นจัดมาให้เลยทั้ง แนวพลอยแนวหยังมันนั่นแหละเนาะเป็นพลอยเป็นหยังนั่นแหละพี่น้องเอ้ยรวมกันมาเลย อ่า มี มีสีสองป๋องเนาะ
อืม
สีทาไม้สองป๋อง แล้วก็เป็นพวกพลอยพวกหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวมื้ออื่นสิเอามาให้เพิ่น
อ่าเจ้าพ่อจะปัดบัดเนี่ย
บ่มีฟอยล์อีกบาดนี้
ปัด
<laughs> ฟอยล์บาดบ่มี <laughs>
เบิ่งดูมีบ่
เดี๋ยวโมเดียวกับมันขึ้นถึงเรือผม
เออน้องหมู่คือบ่เห็นเพิ่นอยู่เรือนเดี๋ยวนี้เนาะ เลาไปไสคือเปิดไฟไว้หลายมื้อเลย ช่างบ่เห็นมาตอนเช้าก็บ่เห็นแม่นบ่
บ่
อ้าวเลย
ไปไกลอะไร
พี่น้องเอ้ย
เป็นที่ทำงานนี่นะ
โอ้เนาะ เพราะแต่เก่ามาคือเห็นเราอยู่เรือนอยู่นะ มิดจีรีแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้อ พาลูกไปทางใดเด้พี่น้องเอ้ย บ่ก็สิว่านี่มันแบบว่าบ่เห็นเพิ่นน่ะนะมามื้อใดก็บ่เห็นจะหม้อยจะม้อยอยู่ แต่เก่าก็คือจั่งเห็นเพิ่นอยู่ อยู่เรือนอยู่ งามแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าขนมคันไหล เนียบเพิ่นเฮ็ด สร้างรถเพิ่นอยู่ในอยู่บ่อยู่พุ่นบ่
แม่นอยู่
เข้าไปวัดพุ่นบ่
เลย
เอ่อว่าสิเข้าไปอีกอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สิเข้าไปถวาย เงินเนาะมีทางผู้ใหญ่เพิ่น ฝากเงินมาพี่น้องเอ้ยเนาะร่วมทำบุญ อยู่ในวัดวัดป่าบ่เพิ่นเอิ้นเนาะวัดป่าเนาะ
แม่น ป้า
อืม วัดป่าพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่คักปานหยังบาดนี้ ปูนแดงก็อยู่เรือนน้องหมูนี่คันว่าบ่อยากเอาปูนเขียว ปูนนี่บ่เปลืองเนาะสอบเดียวนึงก็ โอ้จำบ่จักบ่ช่างเบิดอยู่บ่
เบิดแล้ว
เบิดเลยพอดีเลยเนาะ
เบิดแล้วสอบหนึ่ง
เออแต่ว่าเบิดแต่สอบเดียวเนาะ <laughs> ไปไล่ห้าสอบพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย <laughs> เพราะว่ามันก็เฮาก็เฮามีแต่ก่อขึ้นสองก้อนหนึ่งเด้เนาะ ก่อขึ้นสองก้อนหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้ก่อขึ้นนั่น มันมันพอดีกับโตขั้นใดเลยนะขั้นไหลก็ได้เก้าขั้นพอดีเลยพี่น้องเอ้ย อ่าได้เก้าขั้นงามๆเลย <laughs> ได้เลขงามเลยเนาะ โอ้คักกว่าหยังแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เห็นตึงๆ ปัดกวาดอนามัยนี่ก็โอ้เงียบคักแล้วบัดนี้ เอ้าโอเคแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางบ่แสนไปหาทางลุงน้อยเพิ่นก่อนเนาะ อ่าคือได้ยินว่าทางบ่จิตเพิ่นก็สิเข้ามาทางนี้อยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็สำหรับมื้อนี้เข้ามามื้อนี้ก็ มาอัปเดตเบิ่งเนาะคันไดเรือนคันไดชานของทาง น้องเตี้ยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยติดตามเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็ยังติดบานประตู ทาสีก็ถือว่าสำเร็จแล้วบัดนี้เนาะเรื่องเทพรมเทพื้นเนาะ จั่งว่ากันใหม่ตัวนี้พี่น้องถ้าว่ามีงบเราก็เฮ็ดต่อเติมไปให้เพิ่นถ้าว่าเราบ่มีงบต่อเราก็ก็ถือว่าเอาแต่ส่ำเรือนนี่ก็ถือว่าเอ้าโอเคแล้วพี่น้องเนาะพออยู่พอเซาแล้วเรือนเพิ่นนี่ก็ กว้างใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยเรื่องห้องน้ำห้องในก็เรื่องน้ำเรื่องในไฟพรมไฟฟ้านี่ก็โอ้ยยังหลายพี่น้องคันไปไล่มาเนาะ อ่ามันต้องไปเทื่อละก้าวพี่น้องเอ้ยเนาะค่อยเฮ็ดค่อยเป็นไป อ่าคำว่าไล่มาก็ยังหลายอย่างหลายแนวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถ้าเพิ่นมาอยู่นี่ก็เอ้าต้อง อ่าความสะดวกก็คือว่าในห้องน้ำห้องในน้ำในฟืนไฟหั้นแหละพี่น้องเอ้ยมันก็ต้องควบคู่กันมาเนาะมันก็จั่งสิสะดวกพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าว่าเรามาอยู่ฟืนไฟบ่มีมันก็สิคือว่าหั้นแหละมันก็บ่อยากสะดวกปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็ก็อย่าเนาะเราจั่งค่อยหาไปตัวนั้นพี่น้องเอ้ยมาทีหลังตัวนั้นเนาะ อ่า ได้เทพรมเทพื้นนี่ก็พอดีงามเลยพี่น้องเอ้ยเรือนเพิ่นนี่ ติดบงติดบานแต่ว่าก็สิต่างจากเรือนน้องหมู่แหน่นิดหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเรือนน้องหมู่นี่เป็นกระจกแก้วพี่น้องเอ้ย มันโปร่งเยี่ยมนี่เนาะแต่ว่านี่นะ แต่ว่านี่นะเราบ่ได้อันนั้นพี่น้องเอ้ย มันเป็นบานประตูเนาะ เป็นบานไม้ คักแล้วพี่น้องเอ้ย งามแล้วงามแล้วบาดนี้เนาะเอาขอตัวล่ำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวทางบ่แสนไป อ่าเยี่ยมไปเยี่ยมยามลุงน้อยก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่เนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะ อ่าขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี เนาะทางพระอาจารย์ อ่าที่ว่าได้ชดช่วยเข้ามาเฮือนซานทางน้องเตี้ยเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขกายสุขใจเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ สมหวังดังปรารถนามีแต่ความสุขความเจริญเนาะ สำหรับมื้อนี้ลำลาแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ๋ยเนาะ